นักบินอวกาศที่เดินทางไปดวงจันทร์เนี่ยพวกเขาเข้าห้องน้ำกันอย่างไร นี่น่าจะเป็นหนึ่งในคำถามที่หลายคนสงสัยนะครับว่าการเดินทางจากโลกไปดวงจันทร์ในสมัยโครงการอพอลโลเนี่ยใช้เวลานานกว่า สาม วัน เพื่อเดินทางไปและกลับโลกมาอีก สาม วันด้วยกัน ไม่มีใครอั้นการเข้าห้องน้ำได้นานขนาดนั้น แล้วบนยานอวกาศเนี่ยมีห้องน้ำให้ใช้งานหรือไม่คำตอบคือยุคนั้นเรามีห้องน้ำให้ใช้นะครับแต่อาจจะไม่ใช่ห้องน้ำแบบที่เรานึกภาพกันถ้านักบินอวกาศต้องการที่จะฉี่เนี่ยเขาจะมีท่อให้ใช้ในการฉี่ และเมื่อปัสสาวะออกมาเสร็จแล้วปุ๊บฉี่ของพวกเขาเนี่ยจะถูกปล่อยออกไปสู่อวกาศในทันทีเลยนะครับและอวกาศภายนอกเนี่ยอุณหภูมิติดลบนะครับดังนั้นเมื่อน้ำออกไปนอกยานปุ๊บมันจะแข็งตัวกลายเป็นก้อนน้ำแข็งกลายเป็นสะเก็ดดาวแสนสวยงามที่นักบินอวกาศได้เห็นบางครั้งก็คือฉี่ของพวกเขาและถ้าต้องการถ่ายของเสียออกมาเนี่ยครับจะมีถุงที่ให้นักบินอวกาศเก็บอุจจาระของพวกเขาโดยเฉพาะอีกด้วยถุงพวกนี้เนี่ยครับจะมีเทปที่ใช้แปะเข้ากับบริเวณก้นของพวกเขานะครับซึ่งนักบินอวกาศในยุคอพอลโลเนี่ยต้องฝึกทั้งการเล็งและการทำความสะอาดนะครับซึ่งบนยานอวกาศในสมัยโครงการอพอลโลเนี่ยไม่ได้มีพื้นที่ส่วนตัวมากขนาดนั้นนะครับและก็มีเพื่อนร่วมเดินทางไปอีกสองคนด้วยกันดังนั้นเรียกได้เลยว่าก็ต้องมีความคุ้นชินกันไปเองนะครับและเรื่องที่พีคเนี่ยคือการเข้าห้องน้ำบนอวกาศก็ไม่ใช่เรื่องที่ราบรื่นเสมอไปในสมัยอพอลโลสิบนะครับเคยมีเหตุการณ์ที่อุจจาระของนักบินอวกาศเกิดรั่วออกมาไม่ใช่ภาพที่น่าดูชมนะครับเพราะนักบินอวกาศต้องเก็บอุจจาระเหล่านี้เนี่ยกลับมายังโลกด้วยก็ถือว่าเป็นคำเตือนให้กับเพื่อนนักบินในสมัยโครงการอพอลโลนะครับว่าทำธุระเสร็จแล้วเนี่ยก็ควรจะซีลปิดให้เป็นอย่างดีแต่ข้อดีนะครับคือสำหรับการกลับไปดวงจันทร์ในยุคของโครงการอาร์ทิมิสเนี่ยจะมีห้องน้ำให้ใช้แบบโดยเฉพาะเจาะจงแล้วไม่ต้องไปใช้ถุงเหมือนกับในสมัยก่อนแล้วนะครับ